สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุคนค่ะ คลิปนี้สาวน้ำยืนอยู่ที่สวนดอกเบญจมาศสวนเบญจมาศงามๆพี่น้องคะอยู่ที่บ้านตาติด ตำบลโนนเผิง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมา ออนซ่อนดอกเบญจมาศไปนำกัน มาศึกษาวิธีการปลูกดอกเบญจมาศกับพี่น้องทางบ้านตาติดนะคะ เดี๋ยวตามสาวน้ำยืนมาเบิงมาอ่อนซ่อนไปนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ เอื้อยค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่าเอื้อย เอื้อยแนะนำตัวนิดนึงค่ะซื้อหยังก็คะเอื้อย
โอ้สว สวนแม่แพรจ้า
สวนแม่แพร่เนาะ
จ้าแม่แพรดอกไม้สด
จ้าอยู่ที่บ้าน
จ้า บ้านตาติดค่ะ
ค่ะตำบลค่ะเอื้อย
ตำบลโนนเพิง อำเภอวารินค่ะ
อำเภอ จ้า
จังหวัดอุบล
แหล่งไม้ดอกไม้ประดับ
ค่ะ
ที่ มีชื่อเสียงเลย
ค่ะ
ในเขตจังหวัดอุบลราชธานี ทั่วประเทศซะเนาะ <laughs> ทั่วประเทศซะ
ก็ ก็บ่ถึงกับทั่วดอกค่ะ เพราะว่าวังน้ำเขียวแหน่โคราชแหน่เพิ่นก็ยังใหญ่กว่าเราหลายอยู่
จ้ะ แม่นบ่เอื้อย
ค่ะ แม่น
ค่ะ เอื้อยเน้นปลูกนี่คือปลูกปลูกดอกหยังแน่คะเอื้อย
ปลูกดอกเบญจมาศเหลืองเบญจมาศขาวจ้ะก็มีดอก พวกดอกมั่มมั่มสีมั่มขาวสมกันคัตเตอร์แหน่มะกะเล็ดแหน่ปลูกแบบอย่างละบ่หลายแปลงแห้งนะจ๊ะ
ค่ะ เอื้อย
ซ้ำออกเป็นรุ่นไปนะจ๊ะ
พื้นที่ที่เอื้อยใส่เฮ็ดอยู่นี่นี่ประมาณจักไร่คะ
อยู่นี่นี่สองไร่สองไร่กว่าค่ะ
แล้วก็ใช้วิธีการหมุนเวียนปลูกหลายอย่างสลับกันไป
ค่ะแม่น ค่ะแม่น
อ๋อจ้ะจ้ะ อันตอนนี้กำลัง เก็บเนาะ เก็บตัดนี่คือแม่ค้ามารับบ่เอื้อย
แม่นค่ะแม่นแม่ค้าคนกลางเพิ่นก็มารับต่อจากเราไป
อืม จ้ะ
แต่ว่าก็จักเพิ่นเอาไปไสแหล้ว
จ้ะ
เพิ่นก็สิเอาไปขายต่อนั่นล่ะ
จ้ะ จังว่ากันเนาะในเรื่องขาย
ค่ะ
สิถามเรื่องปลูกเด้อเอื้อยบัดตานี้เฮาเฮาปลูกจั่งใดคะสมมุติว่าหนูมีที่มีดินอยู่แล้วนี่เฮาต้องเริ่มต้นจั่งใดแหน่คะเอื้อย
จ้า ค่ะ ก็อันดับแรกก็ต้องเอาแม่พันธุ์จ้ะ เอาแม่พันธุ์
หมายถึง
แม่พันธุ์มันจะต้องตัดตอ แปลงใดที่เราจะเอาแม่พันธุ์เราก็ต้องตัดตอแล้วบัดนี้เราก็ต้องบูรณะแปลงใหม่เอาหญ้าเอาหยังออกเอาไฟใส่ให้แม่พันธุ์มันแตกขึ้นนะจ๊ะ แม่พันธุ์ก็สิแตกเป็นยอดขึ้นมา เราก็จังมาตัดเอายอดมันไปปักชำ
คือ
ในโรงเรือน
คือต้องมีแปลงที่เป็นแม่พันธุ์ก่อนบ่คะเอื้อย
ค่ะแม่นเราต้องคัดแปลงเป็นแม่พันธุ์ไว้ก่อน
ค่ะ เราเรา อายุส่ำใดเขาเป็นต้นพันธุ์เป็นต้นตอได้นี่
จั่งซี้ก็เอาได้ค่ะแต่ว่าเราต้องเลือกแปลงที่มัน มันจะมี อืมถ้าหากเคยปลูกนะเฮาจะฮู้ว่าแปลงใดต้องสมควรเอาไว้เป็นแม่พันธุ์บ่เป็นแม่พันธุ์นะจ๊ะ
อ๋อเหรอคะ
คือว่าแปลงห่างๆแปลงมันตายหลายเฮาก็บ่ต้องเอาไว้ เฮาก็จะเลือกเอาไว้แล้วก็ไปแต่งตอแต่งหยังมันนะจ๊ะ
อ๋อ แบบแบบแปลงนี่นี่แม่นบ่คะ
แม่นค่ะแม่นนี่ตัดแต่งตอบัดนี้ก็ เอาหญ้าเอาหยังออกให้เพิ่นแล้วก็เอาไฟมาใส่
ค่ะ ไฟคือไฟหลอดน่ะ
ค่ะแม่นมันก็จะคือจังหวะ
ค่ะหลอดไฟที่แขวนนี่เนาะ
ค่ะแม่น
จ้ะต้องใส่ไฟให้เพิ่น
แม่นใส่ไฟแล้วบัดนี้ เพิ่นก็สิแตกตาออกมาเห็นบ่น้อยๆโต๊ะๆไปตะแปะนั่น
ค่ะเอื้อย
แตกออกมาแล้วมันมันเป็นยอดมันเป็นยอดขึ้นมาเฮาก็จังตัดซ้ำพ่อพ่อซ้ำเฮาก็ตัดไปซ้ำในโรงเรือนเฮาตัดไปซ้ำมันออกหากแล้วเฮาก็จังเอามาลงแปลง
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ สมมุติเอื้อยบัดตานี้ถ้าเกิดหนูบ่ทันเคยปลูกเลยหนูบ่ทันมีต้นตอจั่งซี้
จ้ะ
หนูต้องไปเอาอยู่ไสจั่งใด
สั่งพันธุ์ค่ะสั่ง
อ๋อ สั่งต้นพันธุ์ได้
ค่ะสั่งต้นพันธุ์ค่ะ
อ๋อจ้ะ
สั่งได้
สั่งต้นพันธุ์ได้ คือจะเตรียมพร้อมปลูกเลยบ่คะเอื้อย
ค่ะ แมนจะเอาไอ้เบี้ยละจ้ะ
ค่ะ
แล้วแต่ช่วง
เอื้อย เอื้อยมีเฮ็ดขายบ่คะแบบนี้
อยู่นี่คันดอกเบญจมาศย่ำก็มีค่ะมี
จ้ะ อ๋อ มีต้นพันธุ์ขาย
แมนค่ะแมน
อ๋อ ขายจั่งใดคะเอื้อย
เบี้ยละสองบาท
เบี้ยละสองบาท
ค่ะเบี้ยละสองบาท
จ้ะ
แต่ว่า มันจะมีอยู่เด้มีมีผู้รับส่งอยู่เด้
ค่ะ
นี่นี่คือนี่ตัวนี้เป็นสวนเนาะ
ค่ะเอื้อย
มันมันจะมีผู้รับส่งผู้รับอันอันเฮ็ดแม่พันธุ์ขายอยู่เด้แต่ว่าเขาเจ้าสิส่งทั้งไลน์ทั้งอันนี้นะจ้ะ
อ๋อ จ้ะมารับจากสวนเอื้อยจั่งซี้แต่เขาเจ้าจะขาย
แมน แมนแมนค่ะแมน
คือเรามีหน้าที่ส่งเขาเจ้า
แมนแค่แต่ว่าอยู่นี่นี่บ่บ่บ่รับแบบว่า
บ่ได้แพ็กส่งเองอ๋อ
ค่ะแมนบ่บ่บ่แพ็คส่งเองมันจะมีเพิ่นมารับคือจังดอกไม้เฮานี่ล่ะ บัดนี้เพิ่นก็สิไปคิดราคาบวกเป็น สองบาทสามบาทจังซี่นะจ๊ะ
แล้วแต่เพิ่น
แล้วแต่เพิ่นตัวนี้บ่ฮู้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าออกจากสวนเราก็จะประมาณสองบาทอ๋อ
แม่นค่ะประมาณสองบาทเพิ่นผู้เพิ่นที่ว่าเพิ่นรับส่งนั่นเพิ่นจะมีหน้าที่ส่งคือเพิ่นสิลงใน ไลน์ ในเฟซเพิ่นนี่
แม่น เพิ่นขายออนไลน์ว่าซั้นเถาะ
ค่ะขายค่ะแม่นขายแม่พันธุ์เบญจมาศแม่พันธุ์เพิ่นก็สิมีเพิ่นสิถ่ายรูปลงไปเนาะว่าพันธุ์นั้นพันธุ์นี้พันธุ์นี้
จ้ะ เพิ่นก็มาถ่ายสวนเรานี่ล่ะอ๋อ
แม่นพันธุ์นั้นพันธุ์นี้พันธุ์นี้พันธุ์นี้บัดนี้คนสนใจก็ทักเข้ามาว่าอยากได้ตัวนี้ร้อยหนึ่งสองร้อยจังซี่
อ๋อ ค่ะค่ะ
ส่งไปให้แต่ราคาก็ตกลงกับเพิ่นจังซี่นะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนมากจะเป็นแบบนั้น
แม่นแต่ว่าถ้าหากว่าบางคนที่เพิ่นมาฮอดสวนแล้วจังซี่เพิ่นอยากซื้อนำเฮาเลยโดยตรงจังซี่ก็
จ้ะๆมีบ่แบบนั้นเอื้อย
มีค่ะมี
อ๋อ
เฮาก็ดกขายให้อยู่
จ้ะ <chuckles> คือถ้าส่งออนไลน์เอื้อยอาจสิบ่สะดวกเพราะว่าเฮ็ดสวนเนาะเอื้อยเนาะ
จ้ะ แม่นค่ะแม่น แม่นค่ะแม่น
แต่ถ้าพี่น้องมาเยี่ยมมาชมมายามอยากปลูก
แม่น
อยากขอความรู้ในการปลูก
แม่น ค่ะ
ซื้อต้นพันธุ์นำอยู่นี่ยินดีแม่นบ่เอื้อย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ จ้ะ แล้วถ้าเกิดอยากได้ดอกนี่ค่ะเอื้อย
ดอกแบบจังซี่บ่จ้ะ
<chuckles> แม่น
ค่ะก็สั่งก็ซื้อได้จ้ะค่ะก็ซื้อได้
ได้คือกัน มา มาซื้อเป็นรายย่อยเอื้อยก็ขายให้อยู่แม่นบ่
แม่นค่ะแม่นมัดหนึ่งหรือว่าก็บางคนก็เพิ่นมาซื้อไปวัดเพิ่นมาซื้อไปใส่แจกันห้าสิบบาทก็ขายค่ะ
อ๋อ บ่ <chuckles> นึกว่าแต่เอาไว้ให้แม่ค้าอย่างเดียวอ๋อ
ค่ะบ่บ่ได้ว่าแต่บ่ค่ะบ่ บ่ได้เอาไว้ให้แต่แม่ค่ะขายหมดอัน
จ้ะ ขายหมด
ผู้ลางคนเพิ่นก็ขายมา
เอ้า
โอ้ยแม่สิเอาไปวัด
จ้าจ้า
แบ่งให้แม่แน่ห้าสิบบาทจังสิก็ขายค่ะขายค่ะขายเพราะว่าเฮาอยู่สวนนะ
ก็ขายอยู่อ๋อจ้า ค่ะเอื้อยเอาเอื้อยบัดตานี้เบิ่งหันเฮาเว้าถึงเรื่องการคัดเลือกต้นพันธุ์แล้วเนาะ
จ้า
วิธีการต้องปักชำต้องหยังแล้วเราเฮ็ดจั่งใดต่อเอื้อยบัดตานี้
อ่าเฮาเฮาเอาไปปักชำแล้วมันออกหากประมาณสิบ
จ้า
สิบสอง สิบสามมื้อ
ค่ะ
มันจะออกหากนะจ๊ะ
ค่ะเอื้อย
เฮาตัดหย่อนไปแล้วเฮาก็ไปรีแล้วก็จุ่มไปจุ่มน้ำยาช่ำนะจ๊ะมันจะมีน้ำยาช่ำเนาะอยู่น้ำลานค่ะน้ำลานขายวัสดุอุปกรณ์การเกษตรนี่ละ
ค่ะ จ้า น้ำยาช่ำ
ค่ะ
ไม้ดอกไม้ประดับอืมจ้าจ้าจ้า
แม่นค่ะแม่น บ้านนี้ก็เอาไปช่ำช่ำเฮาก็ไปปักปักอยู่เทิงผามช่ำเฮาแล้วก็ มันออกหากแล้วเฮาก็เอามาลงแม่แปลง
แปลงนี่ต้องเฮ็ดจั่งใดคะเอื้อย
หวยแปลงก็ ปั่นไถดิจ้ะไถแล้วก็ตีแปลง
ปั่นตีแปลงยกแปลง
ยกแปลงค่ะ ค่ะยกแปลง
อืมต้องกว้างต้องยาวส่ำใดคะ
มันแล้วแต่เฮาเด้จ้ะ
จ้ะ
คันเฮาจะปลูกหกเฮาก็แปลงซ้ำหนึ่งแปดสิบเซน
หมายถึงว่าปลูกหกต้น
อ่า แม่นค่ะแม่นแปดสิบ
อ๋อ
เก้าสิบจังซี่นะจ้ะบัดนี้คันปลูกแปดเฮาก็
ค่ะ
เย็บไปอีกนิดนึงนะจ้ะเพราะว่ามันจะมีปลูกหกปลูกเจ็ดปลูกแปดแล้วแต่
ค่ะ เขาจะห่างระหว่างต้นนี่ประมาณจักเซนคะ
พื้นที่เฮา จักเส้นเฮ้ย สิบเซนจ้ะ
สิบเซนอืมจ้ะประมาณสิบเซนเนาะความยาวก็แล้วแต่มัก
แม่นค่ะความมันยาวแปลงกันตามพื้นที่เฮาที่จ้ะเห็นบ่แปลงสั้นมันมันอยู่ล็อกสั้นเฮาก็เฮ็ดสั้นแปลงเฮาอยู่ล็อกยาวก็เฮ็ดยาวนะจ้ะค่ะมัน
<laughs> แล้วแต่มัก จ้ะ แล้วแต่ อ๋อ
ตัวแปลงน่ะกำหนดบ่ได้
แล้วเราที่เฮาเฮ็ดระหว่างแปลงไว้จั่งซี้นี่
ค่ะ
คือจะกว้างหลายปานใดคะระหว่างแปลง
บ่แม่นห้าสิบบ่จ้ะ
ประมาณห้าสิบเซนได้
ประมาณห้าสิบหกสิบนี่ล่ะจ้ะเพราะว่าเพื่อเฮาเพื่อเฮาเข้าไปนั่งแต่งดอกนะจ๊ะมัน
อ๋อแล้วแต่อีก เอาสะดวก
ค่ะ
อ๋อจ้ะ อันบัดตานี้พอเราปลูกลงไปแล้วไอ้ที่เฮ็ดตะข่ายเฮ็ดหลักจั่งซี้นี่เราเฮ็ดตอนใดคะ
ค่ะ ก็ ปลูกลงไปแล้วก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
ก็ไปพรวนมันแล้วก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนะจ๊ะอ้อยมัน
ค่ะใส่ฝุ่นหยังคะ
ใส่ฝุ่นขี้ไก่จ้ะ
ขี้ไก่อ๋อปุ๋ยล่ะคะ
ค่ะ ปุ๋ยกับปุ๋ยตามท้องตลาดจะแล้วแต่สวนใดสิใส่สะดวกใส่ยี่ห้อใดก็ใส่เลยจ้ะ
อ๋อเร่งดอกเร่งใบ
ไป แม่นค่ะเลี้ยงดอกเลี้ยงใบตามสะดวกบ่บ่ได้กำหนดนะจ๊ะ
จ้ะ
ประมาณจักมื้อเดือนหนึ่ง
ค่ะ
ประมาณเดือนหนึ่งมันก็สิขึ้นมาประมาณซ้ำนี้นะจ๊ะขึ้นมาประมาณ
สิบเซนได้บ่ ประมาณ
สิบถึงสิบห้าเซน
อ๋อจ้ะ
ก็มาเด็ดยอดมันจ้ะ
อ๋อต้องเด็ดยอดนำ
ค่ะเด็ดยอดบัดมันก็จะแตกต้นหนึ่งเนาะจากต้นหนึ่งก็จะเป็นสามเป็นสี่
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็จึงปล่อยขึ้นมาให้มันเป็นดอกนะจ๊ะ
ค่ะ โอ้เดี๋ยวนะเบิ่งหันนี่ตะข่ายใส่ตอนใดนะคะ
ใส่
ประมาณ
ตะข่ายตรงประมาณจักสี่สิบ สี่สิบอยู่บ่เฮ้ย สี่สิบเซนประมาณซ้ำนี่เนาะ
เขาสูงสี่สิบเซน
แม่นค่ะ
แสดงว่าเฮาเด็ดแล้วแม่นบ่เฮาเด็ดแล้วจั่งได้ใส่ตะข่าย
แม่นค่ะเด็ดแล้วก็แตกขึ้นใหม่ได้อค่ะแตกขึ้นอีก
เขาแตกขึ้น
แม่นแตกขึ้นประมาณ
เฮาจั่งใส่ตะข่าย
แม่นค่ะแม่น
อ๋อจ้ะ
แต่ว่าขันคือจังอยู่นี่เนาะ
ค่ะ
ว่าแต่ปลูกลงสกใส่เลยนะหมามันหลาย
อ๋อแล้วแต่เฮาอีก
เลี้ยวแต่เฮาเลย
คือแล้วแต่สะดวกอีกว่าซั่นเถาะ
ค่ะแต่ว่าท่านว่าถึงว่าสมควรพอใส่ก็ประมาณสามสิบสี่สิบเซนนี่ล่ะมันแตกขึ้นมาเฮาก็ใส่เพราะว่ากันมันล่มนะจ๊ะเฮาใส่ไว้มันมันก็สิทั่งขึ้นในตะข่ายมันก็สิบ่ล่ม
อ๋อ จ้ะ ค่ะ จ้ะ อืมเพื่อป้องกันเขาล้มเนาะ
จ้ะ แม่นค่ะแม่นก็
จ้ะ แล้วเราต้องบำรุงดูแลรดน้ำอิหยังเขาจั่งใดเอื้อย
ก็รดน้ำก็มื้อละคาบละจ้ะ
มื้อละเทื่อ
ค่ะมื้อละเทื่อ
จ้ะ
ก็ถึงเวลาเฮาก็เบิ่งเป็นระยะไปคันเลยจากใส่ตะข่ายไปแล้วก็ประมาณสิบมื้อก็ใส่อ้อยปุ๋ยเทื่อนึงนะจ๊ะ
อ้อยปุ๋ย
แม่นก็เว้นไปอีกคันเฮาใส่แล้วรอบนี้ก็ประมาณอีกสิบมื้อเฮาก็จังค่อยอ้อย
จ้ะ
ปุ๋ยมันก็ต้องเป็นระดับของมันคือขึ้นมาจักห้าสิบเซนหกสิบเซนจังซี่มันก็พอปล่อยไฟแล้วจังซี่นะจ๊ะเฮาก็เอาไฟออก
จ้ะ อ๋อ ช่วงที่แรกๆนั่นคือต้องติดไฟไว้ตลอดบ่คะ
แม่นค่ะติดไฟไว้ตลอด
เราเปิดช่วงใดคะไฟนี่คะ
เปิดช่วงสี่ทุ่มถึงตีสองบัดนี้มันมันก็อยู่น้ำสวนนะจ๊ะเพราะว่าถ้าหากบางสวนมันหลายมันหลายจังซี่เฮาก็ใส่สองช่วงนะจ๊ะ
เพื่อ จ้ะ เป็นหยังคือต้องติดไฟเอื้อย
เพื่อยืดมันจ้ะความสูงจ้ะ
ยืด ยืดความสูงของเขาอืม
แม่นค่ะแม่น
ยืดความสูง
ยืด คันบ่บ่คันบ่ติดเพิ่น
แม่นบ่พ่อ
เพิ่นก็จะเป็นแค่นะจ๊ะเป็นต้นเตี้ยห้าสิบเซน
โอ้ เพิ่นจะ
ปล่อยไฟสองเดือน
ก็ปล่อยไฟค่ะ
ค่ะ
ปล่อยไฟบาดเพิ่นก็สิยืดไปอีกอยู่ประมาณคืบคืบกว่าจังซี่
โอ้
ก็เพิ่นก็สิเริ่มกั้นดอก
ค่ะ
สี่เดือนกว่า
เป็นกั้นดอกบัดนี้ก็สิเริ่มตูมอันนี้บัดนี้พอตูมออกมาเดี๋ยวพี่ย่างไปเพิ่นสิเห็น
ค่ะ จ้า
เฮาก็เริ่มไปแต่งแต่งดอกเพิ่น
จ้ะ แต่งจั่งใดคะวิธีแต่ง
เพิ่นกำลังแต่งอยู่
อ๋อ เดี๋ยวไปเบิ่ง ไอ้ค่ะแม่คะ
แม่
จ้า
สวัสดีค่ะ คุณแม่หยังน้อจ๊ะ
จันแสง
จ้ะ คุณแม่กำลังเฮ็ดหยังคะนี่
แต่งดอกค่ะ
แต่งดอกเบญจมาศ
จ้า
โอ้
ตามแต่งดอก
นี่นี่เขาอายุประมาณจักเดือนล่ะคะแม่
จักเดือนเนาะมันสิอันนี้มันมันสามเดือนแล้วบ่
ถ้าเห็นดอกแบบนี้ต้องมาแต่ง
อืม
คือหมายความว่าต้อง
คือสองเดือนกว่าก็บ่รู้มันมัน
เด็ดออกบ่แม่ ใส่เบิ่งเด็ดช้าๆให้หนูเบิ่งจักต้นเบิ่ง
ค่อยลิแนวนี้ติ
คือดอกที่อยู่ข้างล่างนี่ต้องเอาออกเบิดเลย
เอาออกจ้ะ
อ๋อ นี่เอาออกเบิดเลยเด้พี่น้อง
เอาออกเบิด
เหลือไว้จักดอกแม่
ดอกเดียว
ดอกเดียว โอ้ ต้องเฮ็ดจั่งซี้ทุกต้นเลยบ่คะแม่
จ้า
เอาไว้แค่ดอกเดียว
ดอกเดียว
ป๊าด พี่น้องคะเบิ่งเด้อนี่แม่เฮ็ดนี่ คือบ่เสียดายเลยเด้พี่น้อง
ลิออกเบิด
เอาไว้
ดอกเดียว
ต้องแต่งจั่งซี้เขาจั่งจะใหญ่บ่แม่
จั่งสิใหญ่
อ๋อจ้ะ โอ้ เด็ดออกเบิดเลยเบิ่งติล่ะพี่น้องคะ จริงๆเขาเป็นหลายแรงเนาะ
หลาย
เนี่ย เด็ดออกเบิด เอาไว้ดอกเดียว เลือกดอกงามที่สุดบ่แม่หรือจั่งใด
โอ้ย ดอกใหญ่ที่สุด
อ๋อจ้ะ โอ้ย เทื่อสิแล้วบ่แม่นง่ายๆตัวนี้พี่น้อง
บ่แหล้ว บ่แล้วง่ายเดะ
จ้าแม่ ต้องแต่งเขาแบบนี้
แต่ง
คือเห็นเขาอะต้นสูงประมาณนี้มีดอกส่ำนี้ก็เริ่มแต่งเลยบ่คะแม่
แต่ง
ค่ะ โอ้โห แต่งดอกนะคะพี่น้องค่ะเบญจมาศนะนี่โอ้สมพ่อเบิ่งหันเพิ่นว่าระยะห่างต้องเฮ็ดให้เฮาเข้ามาสะดวก
อืม อืม
แล้วแต่ผู้มักสิเอากว้างปานใดเพิ่นว่าแม่นบ่แม่คือให้เฮาเข้ามาเด็ดง่ายจ้ะ
แม่นมัน มันก็สิหม้องเรานั่งเดะ
ค่ะแม่
นี่ตั้งบ่นั่งซื่อซื่อ
ลางคน นั่งเด็ดก็มี
อืม มันสูงเลยบ่นั่งมันยืนยากหั้นนะ
อืม อ๋อต้นนี้สูงแล้วเนาะ
ก็เลยยืนเอา
อุ้ยงามหลายเนาะแม่เนาะแปลงนี้
อืม
งามงามงามเด็ดเบิ่งติล่ะพี่น้องเอ้ยแม่ต้องเฮ็ดไปจั่งซี้เอาอยู่เบิดมื้อบ่แม่
เบิดมื้อ ก็ไปหางัวอยู่ดอกเป็นอันนี้
<laughs> ก็พักอยู่แม่นบ่ว่างก็มาเด็ดอืม
เออพักพักเที่ยง เที่ยงก็มา บ่าย
จ้าโอ้กว่าเขาจะเป็นดอกงามๆให้เราเห็นนะพี่น้องหนูละว่าแฮ่งออกหลายแฮ่งปล่อยไว้เลยแฮ่งงามบ่แม่นตัวนี้
บ่ เอาออกติ
อืมเขาจั่งจะใหญ่เนาะแม่เนาะ
จั่งจะใหญ่
ค่ะที่ล่ะเลือกดอกใหญ่ที่สุดนะคะโอ้เอาแม่หนูย่างชมดอกไม้งามๆก่อน
จ้ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะแม่เด้อจ้าสวัสดีค่ะจ้ะ
จ้า
ค่ะแม่
จ้ะเอาแต่งแล้วเฮ็ดหยังต่อบัดตานี้ค่ะ
แต่งแล้วก็ฉีดยา
จ้า
กันบ่งกันแมงเพิ่นธรรมดาที่จ้ะ
จ้า
ก็รอแต่เพิ่นจะบานมัน
ใช้เวลาประมาณจักเดือนคะ
ทั้งเบิดเลยตั้งแต่เริ่มปลูก
ในการปลูก ค่ะค่ะ
คันดอกนี่ประมาณสี่เดือนจ้ะคันดอกสี่เดือนครึ่ง
ประมาณ
คันดอกเบญจมาศเหลืองเนี่ยจ้ะแต่ถ้าหากเป็นเป็นขาวป้อมจังอยู่หัวมุมนั่นจ้ะ
จ้าจ้า
ก็ประมาณสามเดือนครึ่ง
ขาวกลมๆนี่
ค่ะขาวกลมๆขาวใหญ่นี่ก็สามเดือนครึ่งคือกัน
จ้ะ สามเดือนครึ่ง
ค่ะมันจะนานแต่ดอกนี่แหละจ้ะ
ใหญ่นี่นาน
แม่นค่ะแม่นเหลืองใหญ่นี่สินานอีหลี
ขาวใหญ่มีบ่คะ
ขาวใหญ่ก็ก็มีอยู่จ้ะ
ขาวใหญ่กับอายุอายุคือกันบ่คะ
สามเดือนครึ่งค่ะตัวดอกขาวมันสิบานไว
อ๋อเหรอ
ค่ะมันสิบานไวกว่าดอกเหลืองจ้ะ
เหลืองนี่ซ่ากว่าหมู่
ค่ะเหลืองนี่ซ่ากูมู
ในในตระกูลเบญจมาศนี่เนาะ
ค่ะไอ้ซ่ากูมูแล้วก็เฮ็ดยากกูมู
<laughs> ซ่ากว่าหมู่เฮ็ดยากกว่าหมู่ว่าซั่นแล้วการค้าการขายเด้เอื้อยว่าตานี้เป็นจั่งใดแหน่
ค่ะ การขายก็แล้วแต่ปีจ้ะ
จ้ะ แล้วแต่ปี
คัน แม่นค่ะแม่นแล้วแต่ไอ้นำผลผลิตเฮาถ้าหากว่ามันออกหลายๆหลายๆสวนตามกันนี่กะราคาก็เริ่มอยากลง
กะลง
ค่ะถ้า
เอาเอื้อยปลูกปลูกเบญจมาศนี่มาจักปีละคะ
หลายปีเลยจ้ะเป็นสิบเป็นสาวปีแล้วค่ะ
ประมาณ สามปี
แม่นค่ะ
สามปีว่าซั่นเนาะว่าแม่นจำได้ก็ปลูกโลดแม่นบ่เอื้อย
นี่
จ้ะเอาปีที่เคยราคาสูงสุดน่ะเอื้อย
กับกิโลละร้อยจ้ะ
เคยเจอมัดละจั่งใดกิโลหนึ่ง
กิโลละร้อยจ้ะ
กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
โอ้แล้วแล้วแล้วซุมื้อนี้จักบาทคะเอื้อย
นี่ เก้าสิบบาทดิจ้ะ
ตอนนี้เก้าสิบ
ค่ะ
หนึ่งกิโลกรัมแม่นบ่คะ
ค่ะ
สั่งรวมการรวมหยังแบบนี้เลยเนาะ
แม่นค่ะแม่น
นี่นี่แม่นบ่เอื้อยมัดหนึ่งมัดหนึ่งนี่กิโลหนึ่งแม่นบ่คะ
แม่นค่ะแม่นแม่นค่ะ
อ๋อ
นี่ละนี่กิโลหนึ่ง
หนึ่งกิโลกรัมตอนนี้เก้าสิบบาท
ค่ะ จ้ะเก้าสิบบาท
จ้ะ นี่ราคาส่งไหมค่ะ
ค่ะแม่นราคาหน้าสวน
ราคาหน้าสวนเอื้อยตกต่ำสุดๆราคาเคยเจอ
ค่ะ หกสิบบาทโอ้ โอ้ยตั้งแต่ย้อนไปตั้งแต่จักสิบปีย้อนหลังนี่สามมัดร้อยก็มีแต่ว่าเศรษฐกิจบ่คือกันเนาะปุ๋ยก็ราคากระสอบละห้าร้อยกว่าแต่กี้เดี๋ยวนี้มันก็พันห้าพันเจ็ด
จ้าจ้าจ้า จ้า จ้า
มันก็เลยขึ้นไปตามเศรษฐกิจซะ
ขึ้นขึ้นไปตามราคาปุ๋ย
แม่นค่ะแม่น
<laughs> แต่ว่าเคยเจอที่เขาราคาถูกแฮงนั่นคือกิโลกรัมละ
คันคันคือเศรษฐกิจทุกมื้อนี้เนาะค่ะ
ค่ะ
ก็อยู่ประมาณหกสิบบาท
อืมหกสิบบาท
อยู่ประมาณหกสิบบาท
ค่ะ
ถ้าหากที่ว่ามันเพิ่นลงลงสุดๆแล้วนี่หกสิบบาท
จ้าอ๋อนี่เฮาเฮาถือว่าเฮาได้ได้กำไรได้หยังจั่งใดอยู่คะเอื้อย
ก็ ของมันเป็นเฮาเฮ็ดสวนเป็นปีเนาะมันมันบ่แม่นงานรายวันรายเดือนเนาะมันก็เป็นสวนเจ้าของงานเจ้าของ
จ้า จ้า จ้า
คืออยากได้หลายก็เฮ็ดหลาย <laughs> อยากได้น้อย
อ๋ อจ้า
เมื่อยก็พักคือบ่มีเถ้าแก่เนาะเฮาเป็นนายเจ้าของ
จ้า จ้า
ถามว่าได้บ่มันก็ได้อยู่
จ้า
พอแบบว่าพอเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดงานทางอื่นนะจ๊ะ
จ้าคือต้นทุนกับเขานี่หลายบ่เอื้อย
พอเฮา แม่น ต้นทุนกับเขาแต่ละปีก็ตกแสนกว่านะจ๊ะแสนกว่า
ที่สองไร่นี่แม่นบ่คะสองไร่แม่นบ่เอื้อยบ่
แม่นค่ะแม่ มันสองไร่มันก็บ่ได้เฮ็ดแต่หม้องเดียวนะจ๊ะมันเฮ็ดหลายหม้องมันเลยตีเป็นคือว่าเงินเฮาก้อนหนึ่งเฮาก็เอามาลงเฮาก็รู้ว่ามันเบิดไปหลายปานใดบัดนี้บัดเฮาก็เวลาขายได้เฮ็ดหยังเฮาก็เอาไปใส่ไว้คือเก่าเฮาก็รู้ว่าเฮาได้ต้นทุนเฮาคืนแล้วก็เหลือกินเหลือใช้ไปแต่ละปี
อ๋อ คือได้กินได้ใช้แล้วก็ได้ทุนคืนอ๋อ
แม่นค่ะแม่น ได้แม่นได้ทุนคืนได้ลงทุนไปอีกต่อต่อปีหน้าจั่งซี้นะจ๊ะ
แต่ถ้าให้วัดว่าปีนี้เอื้อยได้กำไรจักแสนจักหมื่นจั่งซี้นี่
ได้ แม่นแม่นมันบ่ได้วัดจั่งซั้นเพราะว่าเฮากินอยู่นำมันแล้วก็แม่นค่ะกินทุกมื้อให้ลูกให้เต้าหยังทุกอย่างนะจ๊ะ
บ่ได้วัด กินซุมื้อ ค่ะ
เฮาเลยบ่ได้แยก
ค่ะ
ว่ารายได้เฮาต้องจั่งซี้จั่งซี้รายจ่ายเฮามันบ่ได้แยกมันหลายหลายอย่างเพราะว่ามันบ่ได้มีแต่ลงสวน
จ้ะ จ้ะ
มันก็กินก็อยากอยู่ในกระเป๋าเดียวกันจั่งซี้นะ
จ้ะ แต่รวมๆแล้วก็คือเราก็อยู่ได้ในในในกับเขานี่
แม่นอยู่ได้ค่ะ แม่นถือว่าดีอยู่ล่ะ
อยู่ ถือว่าดีอยู่เนาะอ๋อเป็นยี่สิบกว่าปีที่เฮ็ดมาก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ถึงจะมีที่บ่หลายมากมายเราก็พออยู่ได้อยู่อ๋อจ้ะจ้ะโอ้นี่เอื้อยพร้อมแล้วเนาะ
ค่ะถือว่าดีอยู่ แม่นค่ะแม่น แม่น แม่น เออ ก็ดีอยู่ ค่ะ
แม่ค้ามารับบ่คะเอื้อย
ค่ะแม่นมื้อแลงเพิ่นก็มารับ
โอ้มื้อแลงพู้นเนาะ
จ้ะ ค่ะยามมื้อแลง
นี่พร้อมอยู่แล้ว
ค่ะ
การตัดขายนี่เอื้อยบัดตานี้แต่ละมื้อเอื้อยเอื้อยตัดนี่คือแล้วแต่เราสิตัดหรือตามออเดอร์
ตามออเดอร์ค่ะ
อ๋อเหรอ
ตามออเดอร์เพิ่นโทรมาสั่งเฮาจั่งได้ตัดคันเพิ่นบ่โทรมาสั่งเฮาก็บ่ตัด
แม่นบ่คะ
แม่นค่ะก็เอาไว้ในต้นมันเพราะว่าเอาไว้ในต้นมันจะดีกว่าเฮาตัดตั้งไว้เด้จ้ะ
ค่ะคือถ้าเห็นเขาบานๆแล้วจั่งซี้นี่เอื้อยถ้าเขาอยู่ในต้นนี่เขายังอยู่ไปได้อีกอีกนานบ่คะ
เป็นเดือนแล้วจ้ะ
ฮะ
เป็นเดือน
เป็นเดือน
ค่ะถ้าหากอยู่ในต้นเนี่ยเฮาก็รดน้ำไว้
โอ้ จ้า
ฉีดยาไว้นะจ้ะ
จ้าสมพอเขาเจ้ามาเซลฟีได้ยังไงเลยเนาะ
แม่นค่ะแม่น
โอ้งามหลายพี่น้องค่ะ
ค่ะ
เต็มไปเบิดเลยจ้ะนี่ก็คือสวนเบญจมาศบ้านตาติดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิมีงานติบ่เอื้อย
จ้าวันที่ห้าค่ะ
อยู่อยู่หม้องใดก็สถานที่เอื้อย
อัน อยู่อั่นเทิงหมู่บ้านนะจ้ะอยู่อั่นหม้องสนามฟุตบอลกว้างๆอะ
ค่ะ
ห้างเผิงใหญ่นะจ้ะ
อ๋ จ้ะจ้ะ
เพิ่นจะมีหลายอย่างนี่จ้ะมาชมเด้อค่ะเด้อกวดแบบเป็นรถรถรถเขาเอิ้นรถหยังเกาะ
คือปะ แต่งรถบ่
เออเออรถผู้ประชาติ
โอ้ แต่งรถบุปผชาติโอ
ค่ะแล้วก็
้
อันจุดเช็คอินที่ว่าสวนใดจะหาเขาประกวดนำเพิ่นก็มาเฮ็ดหม้องถ่ายรูปค่ะแม่นนั่นเพิ่นจะมีจั่งซั้นเพิ่นจัดอยู่สองปีแต่ว่ามันติดโควิดเพิ่นมาบาอยู่นี่สองถึงสามปีนี่ล่ะเพิ่นก็ค่ะเพิ่นก็มาจัดอีกปีนี้
จ้ะ เช็กอินให้ ถ่ายรูปให้ โอ้ บ่ได้จัด โอ้ ได้โอกาสเลยวันที่ห้ากุมภาพันธ์นี้เนาะเอื้อยเนาะ
ค่ะ วันที่ห้ากุมภามาเลยค่ะ
นี่พี่น้องคะ สาวน้ำยืนมา มาสัมประชาสัมพันธ์เอิ้นพี่น้องเลย
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เพิ่นจะมีงานวันที่ห้ากุมภาพันธ์นี่นะคะ พี่น้องมา มาเที่ยวชมงานนำเพิ่นเด้อค่ะเด้อ มาออนซอนดอกไม้บ้านตาติดนำกัน งามหลายพี่น้องเอ้ย จะแม่นปลูกได้งามหลายนี่ คือจังสวนนี่นะคะ สวนเอื้อยเพิ่นนี่ งามงามแฮง มาอุดหนุนกันผู้ใดอยากปลูกมาขอข้อมูลมาขอเคล็ดลับดีๆนำเอื้อยเพิ่นได้เลยนะคะ
ค่ะ
ซื้อต้นพันธุ์ก็ซื้ออยู่นี่แหละเนาะเอื้อยเนาะ
ค่ะ
<laughs> เห็นแล้วก็งามออนซอนอยู่
แม่นอั่นแม่นบ่บ่แม่นบ่มาขอจั่งซี้
จ้ะ
ข้อมูลเพิ่นเพิ่นสิมีให้อยู่อยู่ณ
อ๋อบ่
ณจุดจุดไอ้จัดงานเลยเพิ่นจะติดเป็นป้ายป้ายไวนิลแบบนั้นนะค่ะว่าปลูกเริ่มต้นปลูก
อืมค่ะ
กี่วันกี่วันเพิ่นจะเขียนให้ให้อ่านเลยให้คนมาอันนี้อ่านเลยจ้ะ
ค่ะ ชมเป็นนิทรรศการว่าซั่นเถาะโอ้
แม่นค่ะแม่นว่า
จ้ะๆ
ปลูกไปถึงระยะนั้นระยะนี้เพิ่นจะบอกเบิดเพิ่นจะเขียนรายละเอียดให้เลยจ้ะ
ๆ จ้า โอ๊ยพี่น้องคะ
ถ้าหากคือว่าถ้าหากว่าบ่สะดวกมาถามคนสวนนะจ้ะแม่นเพิ่นจะมีติดป้ายไว้นี่อ้อมแถว
ชาวสวนเองอ๋อ พี่น้องศึกษาได้เลยอืม
เพิ่นจัดค่ะแม่นแม่น
ค่ะ ๆ หรือว่ามาเช็กอินสวนแต่ละสวนเนาะ ได้เลยนะคะ
ค่ะ
แบบนี้เป็นการประชาสัมพันธ์ไป ไปนำพี่น้องคะ เอาละมื้อนี้ขอบคุณเอื้อยหลายๆที่
ค่ะ
ให้ข้อมูลหม้องนี้เนาะ แบ่งปันข้อมูลสู่พี่น้องเรา ชมสวนงามๆนำกันแบบนี้ ขอบคุณหลายๆค่ะเอื้อยคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ